ไม่ต้องกลัวไม่เกิดครับ ทำไงมันก็เกิด ครับวันนี้ หมอหมีนะครับก็จะ มา ปลูกผัก ฮ่องเต้น้อยแล้วครับตระกูลผักกวางตุ้งนะครับ ที่เราได้เพาะกล้าไว้แล้วนะครับ ดูกันครับว่าปลูกยังไงปลูกง่ายไหมหลังจากที่เราทำแปลงอย่างดี ไว้แล้วครับมาครับ นี่คือกล้าผักกวางตุ้งหรือว่าฮ่องเต้น้อยนะครับ อาจจะยัง โตไม่เต็มที่แต่ก็แยกได้ครับแยกปลูกได้นะครับ คือกวางตุ้งฮ่องเต้น้อยครับรูปร่างเป็นอย่างนี้ครับ สำหรับขั้นตอน การย้ายจากแปลงนะครับ เราก็จะ ใช้ไม้หรือใช้อะไรก็ได้จิ้มขึ้นมาให้มีดินติดขึ้นมาด้วยนะครับ งัดขึ้นมาแล้วก็ ให้เป็นเป็นกลุ่มแล้วค่อยไปแยกปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ แยกปลูกก็ต้องรดน้ำให้มันชุ่มก่อนนะครับ เพื่อต้นไม้มันจะได้ไม่ช็อก ฮ่องเต้น้อยทำสุกี้อร่อย
มาลูกอย่ามาอย่ามา
ใส่ตะกร้าอีกอะไรก็ได้ นะ
นี่ครับ
ใส่ตะกร้าอีกก็ได้ เราจะดูว่าดินเปียกดีหรือไม่เราก็ต้องใช้มือนะครับ กุดลงไปนะครับ จะเห็นว่ามันจะเปียกเฉพาะข้างหน้านะครับข้างล่างก็ยัง เป็นดิน เป็นดินแห้งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องให้มันเปียกกว่านี้ การปลูกก็เหมือนกับการดำนะครับปักลงไปเลยนะครับห่างกันประมาณครึ่งคืบก็พอ นะครับ พอปลูกเสร็จสิ่งที่อันตรายสำหรับผักนะครับไม่ใช่หนอนไม่ใช่ แมลงนะครับ ไก่ครับ <laughs> ไก่ครับ ไก่ไข่ที่สวนนะครับ การ ทำแปลงปลูกต้องไม่ ต้องไม่กว้างมากนะครับคืออยู่สองข้างสามารถที่จะ มือยื้อเข้ามาปลูกได้นะครับ ถ้าเป็นสองเมตรมันจะยื้อไม่ได้นะครับ เต็มที่ก็คือเมตรยี่สิบ นะครับ ครับถ้าเรา ได้กล้าผักกวางตุ้งขึ้นมานะครับต้องมีรากนะครับเห็นไหมครับรากเราก็ หลุมนิดนึงนะครับ กดลงไปมันก็จะตั้งโดยอัตโนมัติห่างกันประมาณ เกือบคืบหนึ่งนะครับ เข้ามาใกล้นิดนึงเสียงมัน อ่านะครับก็คือ ตรงนี้นะครับมาดูนะครับนี่คือรากรากมันนะครับเราจะกดลงไปประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับก็จะโผล่ขึ้นมาเฉพาะตรงที่เป็นใบนะครับ แล้ว ครับ ถ้าชอบก็ฝากติดตามทางเพจอยู่ดินกินดีนะครับ หรือ ทางช่อง YouTube หมอหมีฟรีสไตล์นะครับ ขอบคุณครับ